สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องที่คุยทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่ครับข้อแนะนำและก็บทเรียนวันนี้เหมาะมากนะครับสำหรับนักกีตาร์ที่ประสบปัญหากับการจับคอร์ดคอร์ดหนึ่งซึ่งเป็นคอร์ดที่เอาทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับมือกีตาร์มือใหม่ทุกคนจะเกลียดกลัวคอร์ดนี้มากนั่นก็คือคอร์ด F นะทุกคนคอร์ด F เป็นคอร์ดทาบนิ้วที่เราจะนึกถึงคอร์ดแรกๆเลยเมื่อที่จะต้องเล่นกีตาร์นะครับมันจับแบบนี้ ก็คือใช้นิ้วชี้เนี่ยพาดไปบนสาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะฮะเฟสที่หนึ่ง พาดบนนี้นะฮะแล้วก็นิ้วก้อยกับนิ้วนางบนสายห้ากับสายสี่เฟสที่ สามนะครับแล้วก็นิ้วกลางสายสามเฟสที่สองก็ดีดลงมาแบบนี้ นี่คือ F แค่ดูนี่ก็ท้อแล้วใช่ไหมฮะหลายคนผมเห็นนะฝึกกีตาร์มาเป็นปีแล้วก็ยังจับคอร์ด F ไม่ได้ แล้วก็ทำให้พลาดโอกาสดีๆไปเพราะว่าบางเพลงที่เราชอบเนี่ย มันมีคอร์ด F ในนั้น ทำไงฮะก็จำเป็นต้องเสียสละเลยไม่เล่นมันเลยเพลงนั้น ทั้งที่แบบว่าโอ้ชอบร้องชอบอะไรมากเลยใฝ่ฝันอยากจะเล่น แต่พอ เล่นเล่นไปมาได้แป๊บหนึ่งอ้าวมีคอร์ด F โผล่เข้ามา จบเกมเลย <laughs> วันนี้จะมาแนะนำการจับคอร์ด F แบบที่ไม่ต้องเป็นคอร์ดทาบนิ้วแบบง่ายๆนะครับผมเข้าใจว่าบางคนก็อาจจะรู้แล้วบางคนไม่รู้ไม่เป็นไรนะฮะ ก็คือการจับคอร์ด F แต่เป็น F major เซเว่น หรือว่า F major เจ็ด นะฮะ จับแบบนี้ ใช้นิ้วชี้ไปบนสายสองเฟสที่หนึ่ง นะครับ นิ้วกลางไปบนสายสามเฟสที่สอง แล้วก็นิ้วนางไปบนสายสี่เฟสที่สาม แล้วก็ดีดลงไป อันนี้คือเสียงของของ F major เซเว่น มันก็จะมีความใกล้เคียง F ที่สุดนั่นแหละ นะแล้วก็จับง่ายไม่ต้องทาบนิ้ว แต่ถ้าเป็น F ที่ที่ถูกต้องเสียงจะเป็นประมาณนี้ ถามว่ามันต่างกันไหมมันก็ต่างกันอยู่พอสมควรนะครับทุกคนแต่ถ้ามันไม่มีสิทธิ์เลือกจริงๆเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ถ้ามันมันมันทาบนิ้วยังไม่ไหวจริงๆแต่ที่ผมมาสอนทุกคนในวันนี้ไม่ได้ให้ทุกคนไปวิ่งหนีคอร์ดทาบนิ้วนะครับยังไงเสียเราก็จะต้องหัดจับให้ได้วันยังค่ำนั่นแหละ แต่ในตอนแรกๆก็คือนี่เป็นการ เอาเขาเรียกว่าทางแก้แบบว่าง่ายๆมาซะก่อนนะเป็นแก้ปัญหา แก้ปัญหาที่ปลายเหตุซะก่อนนะจริงๆต้นเหตุเราต้องจับได้นั่นแหละ อ่ะทีนี้จับแบบนี้ แต่ ผมเชื่อว่าในเรื่องของการดีดของมือขวาเนี่ย อาจจะเป็นความรู้ใหม่สำหรับหลายๆคนนะในการจับคอร์ด F major เซเว่น อย่างเงี้ยดีดอย่างไรให้มันได้เป็นเสียง F ใกล้เคียงที่สุด ผมเห็นหลายคนทำไม่ถูกตรงที่ว่าจับแบบนี้แหละแต่ใส่เต็มแม็กเลยนะฮะดีดทั้งสายห้าสายหกเลย เป็นยังไเวลาสมมติว่าจะเปลี่ยนจาก F มา G อันนี้ ผมไม่รู้ว่าภาษาวิชาการเขาจะเรียกว่าอย่างไรแต่ถ้าเป็นภาษาของผมเรียกว่าคอร์ดเสียงมันเน่า เน่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าโน้ตสองตัวนี้ โน้ต E และก็โน้ต A จริงอยู่นะครับว่า โน้ต E กับโน้ต A เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในโน้ตที่อยู่ในสเกลของ F ก็จริง แต่ หลักของการดีดคอร์ดเนี่ยเราควรจะดีดให้โดนโน้ตของมันก่อนเป็นเสียงแรก อันนี้หลักของการดีดคอร์ด basic จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่างเช่นว่า ดีดคอร์ด G อย่างเงี้ยโน้ตที่โดนโน้ตแรกก็คือเสียง G ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย ต่อให้เราจับบอร์ดหรือว่าเราไม่จับสายหนึ่งเนี้ย มันก็ยังเป็นเสียง G อยู่เห็นไหมฮะหรือจะเป็นคอร์ด C อย่างเงี้ย เราดีดโน้ตแรกเงี้ย เนี่ยเราดีดโน้ต C เห็นไหมมันก็จะกลายกลายเป็นเสียงที่แบบว่าใกล้เคียงความเป็นเสียงคอร์ดแท้ๆที่สุดแต่คุณจับแบบนี้ผิดนะฮะ คุณพยายามดีดสายสี่ สาม สอง หนึ่งลงไป อย่างนี้แต่จะให้ดีสุดมีเคล็ดลับที่เจ๋งกว่านั้นฮะผมว่าอาจจะไม่ได้ทราบมาจากที่ไหนมาก่อนคือ พยายามดีดให้โดนสายสามสายเท่านั้น สามสายที่คุณจับ มันยากครับ มันยากเข้าใจว่ามันมันก็โดนสายหนึ่งอยู่ดีแหละแต่ให้มันโดนน้อยๆประมาณเนี้ย เนี่ย ให้มันโดนประมาณนี้มันโดนสามสายนะครับคอร์ด F นะ ให้ให้โดนสี่ สามแล้วก็สอง ก้มลงเลยก้มลงเลยฮะก้มลงเลงดูเลยอย่างนี้เลย เนี่ยอันนี้จะใกล้เคียงความเป็น F ที่สุดแต่ถ้ามันมันมันไปโดนสายหนึ่งก็ก็ยังไม่ถือว่าเป็นไรมากนะครับมันจะโดนประมาณนี้ เห็นไหม อ่านี่จะเป็น F major เซเว่นจ๋าเลยแต่ถ้าอย่างเงี้ยจะเป็น F อยู่ และทีนี้มีอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเพลงเพลงนั้นนะฮะมันเป็นคอร์ดที่ต่อไปจาก F คือคอร์ด G เพื่อนๆก็จับฟอร์มเดิมนี่แหละ แล้วก็เลื่อนลงไป fret ที่สามเลย เลื่อนลงไป fret ที่สามนะฮะ ที่สามก็คือจะกลายเป็นว่า นิ้วชี้ก็จะอยู่บนสายสอง fret ที่สามตรงนี้ นิ้วกลางจะอยู่บนสาย สาม fret ที่สี่ตรงนี้ แล้วก็นิ้วนางจะอยู่บนสายสี่ fret ที่ห้าตรงนี้ ก็จะกลายเป็นคอร์ด G แต่ต้องดีดสามสายเหมือนเดิมนะ เนี่ยอย่าไปเผลอดีดสายสี่สายห้าไอสายห้าสายหกนะแบบนี้ไม่ได้นะ นะครับพยายามดีดอย่างเงี้ย แต่แต่สายหนึ่งไม่ไม่โดนก็จะดีนะถ้าเป็นคอร์ด G เห็นไหมเลื่อนจาก F มา G อย่างเงี้ย แล้วก็มา G เนียนอยู่ เนียนอยู่ ผมเข้าใจว่ามันมันมันยากแหละขอทาบนิ้วเพราะว่าจะต้องใช้แรงเยอะแล้วก็แม้จะจะทาบแค่สามนิ้วก็ตามแบบเนี้ย ก็ยังยากยากอยู่นะ ที่จะออกแรงเนี้ยคือนิ้วชี้ สำหรับนักกีตาร์มือใหม่มันมันไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงผมเข้าใจรับทราบปัญหาตรงนี้ดีนะ นะครับอ่ะโอเคนะครับถือว่าจับได้แบบนี้ไม่ผิดนะฮะพยายามอย่าดีดให้มันโดนสายหนึ่งนักให้โดนนิดๆหน่อยไม่เป็นไรแต่สายห้าสายหกนี่ห้ามโดนเด็ดขาดนะครับถ้าจะ F F แบบนี้ โอเคนะครับท้ายคลิปผมก็ให้เคล็ดลับในเรื่องของการจับคอร์ดทาบนิ้วเพิ่มมาหน่อยนึงนะครับ คือเข้าใจว่ากีตาร์ของแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความสูงความต่ำของคอไม่เท่ากันหนึ่งละสองสายอาจจะไม่เท่ากันถ้าเกิดว่า เฟสมันห่างจากสายเกินไปมันก็จะกดยากครับ ต่อมาถ้าสายเบอร์มันใหญ่เกินไปก็คือเบอร์สิบสองเบอร์สิบสามแบบเนี้ย อันนี้ก็จะกดนิ้วยากขึ้นไปอีก นะแล้วก็ การที่เราไม่เปิดใจให้กับคอร์ดทาบนิ้วเลยเนี่ยกล่าวคือฉันไม่สนหรอกฉันมีคาโป้อยู่ฉันเล่นฟอร์มเดิม G E minor G E minor อยู่แบบนี้ตลอดเนี่ยทั้งปีเนี่ย กี่ปีไม่รู้บางคนมันมีแบบนั้นนะแล้วก็มองคอร์ดมองผ่านคอร์ดทาบนิ้วไปคุณก็จะไม่ได้ต่อให้คุณเล่นกีตาร์มาหลายปีแล้วก็ตามนี่ผมสัมผัสด้วยตัวเองเห็นแล้วนะฮะ คนที่ผมเคยรู้จักมาก็คือ กลัวทั้งกลัวทั้งเกลียดคอร์ด F ต่อต้านด้วยไม่เปิดใจด้วย ทำไมจะต้องเล่นคอร์ดทาบนี้ในเมื่อมีคาโป้อยู่ในเมื่อแปลงคอร์ดได้อยู่ ก็แปลงมาอย่างเดียวโดยที่แบบว่า มองข้ามไป พอจำเป็นต้องเล่นปรากฏว่าไม่มีแรง เจอเข้าไปปุ๊บหรือบางทีเล่นได้แป๊บเดียวครึ่งเพลงไม่ไหวแล้วตะคริวจะกินมือ นี่ก็คือข้อเสียของการที่เราเนี่ยไม่เล่นคอร์ดทาบนิ้วสักทีความแข็งแรงของมือซ้ายเนี่ยหายไปเยอะแน่นอนนะครับทุกคนโอเคนะครับท้ายคลิปจริงๆนะครับขอขายของนิดนึงใครที่จะซื้อคอร์สเรียนกีตาร์ออนไลน์ของผมไปนะฮะไลน์ผมก็อยู่ด้านล่างตรงนี้ก็ add มาสอบถามกันได้นะครับคุ้มมากสำหรับนักกีตาร์มือใหม่ที่อาจจะ ยังไม่มีพื้นฐานอะไรมาก่อนหรืออาจจะเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแต่มันไม่เป็นสักทีเหมือนมันหลงทางมันหาทางฝึกที่ถูกต้องยังไม่เจอนะครับคอร์สนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับยังไงก็สอบถามกันมาก่อนได้เนาะ